สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านต.เจริญการยางค่ะนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ เพราะว่าไม่สบายนะคะ เสียงไม่มี เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะถือว่าเป็นการได้มาอัปเดตนะคะของหน้าร้านนะคะ แล้วก็จะพาไปชมรุ่นต่างๆนะคะ วันนี้นะคะก็คือว่านี่คือของเข้ามาใหม่นะคะ เอามาเริ่มชุดแรกกันเลยนะคะ คือ Honda Jazz นะคะ Honda Jazz ขอบ15อันนี้จะมาพร้อมยางคู่ตัวโคตรเยียนะคะโคตรเยีย ยาง 175 65 R15 นะคะ ซึ่งก็จะเป็นยางปี 18 อยู่ แต่ว่าจะเป็นสัปดาห์ที่ 40 ขึ้นแล้วนะคะ Honda City ใส่ได้นะคะแม็ก4รูร้อยนะคะ City ของจะไม่ค่อยมีนะคะ ตัวนี้ใส่ได้แนะนำนะคะ ให้ดูยางนะคะ แล้วก็ชุดต่อไปนะคะ บอกราคาหรือยังเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกราคานะคะ ชุดนี้อยู่ที่ 12,000 นะคะ 12,000 ลูกค้าก็เอาล้อเก่ามา turn ได้ค่ะ ชุดต่อมานะคะก็จะเป็น ปาเจโร่นะคะปาเจโร่สปอร์ตนะคะ รุ่นก่อนหน้าตัว Elite สีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 18 นะคะ มาพร้อมยาง Bridgestone นะคะ Dunlop HT 684 นะคะ ยางก็จะเป็น 265 60 18 นะคะ ชุดนี้อยู่ที่ชุด 30,000 นะคะยางมาคู่ตัว Bridgestone ราคาก็มาขอราคาส่วนลดหน้าร้านได้อีกนะคะ ล้อเก่าก็เอามา turn ได้ค่ะนะคะ ตัวนี้จะมีอยู่ 2 ชุดจะเป็นด้านข้างในนะคะ แล้วตัวนี้นะคะก็จะเป็น Civic ขอบ 16 นะคะ ตัวใหม่นะคะ Civic ขอบ 16 ตัวใหม่ นี่นะคะ มาพร้อมยางคู่ตัว Dunlop นะคะ ชุดนี้อยู่ที่ 15,000 นะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังจะเปลี่ยนยางนะคะใช้ Civic อยู่แล้วนะคะกำลังจะเปลี่ยนยางแล้วก็ลองดูนะคะ แบบนี้ก็จะได้เป็นแม็กใหม่นะคะ พร้อมกับยางมาคู่ทัวร์แบบนี้นะคะ ได้ไปยกชุดเลยนะคะ 15,000 ล้อเก่าก็เอามา turn ได้ค่ะ นะคะตัวนี้มี3ชุดนะคะยางมาคู่ตัว Dunlop สัปดาห์ก็จะเป็น 40 ขึ้นนะคะ สัปดาห์ยางตอนนี้นะคะ อัปเดตสัปดาห์ยางตอนนี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ 40 ขึ้นนะคะ ก็จะเป็น 17 ขอบ 17 ก็อยู่ที่ชุดละ 19,000 ค่ะนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมยางคู่ตัวโยโกนะคะ โยโก จะยกไหวไหม โยโกนะคะ สวยงามนะคะ ตัวนี้ขอบ 17 ก็อยู่ที่ชุดละ 19,000 นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวมีส่วนลดมีอะไรก็ว่ากันนะคะ มาดูก่อนหน้าร้านได้นะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมยางคู่ตัวโยโก ยางเบอร์นะคะ 215 นะคะ 50 R17 นะคะ ก็จะเป็นใหม่ ป้ายแดง ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นำเสนอมากเพราะว่านานๆจะมีของเข้ามาดีนะคะ จะเป็น Honda Jazz ตัวท็อปนะคะ ขอบ 16 นะคะ ตัวท็อปจะเป็นขอบ 16 นะคะ ตัวนี้คือสวย ลูกค้าถามหากันเยอะมากนะเพิ่งจะมีของเข้ามา1ชุดนะคะ คือว่านานๆจะมีมาทีนะคะ ชุดละ 18,500 บาทนะคะ มาพร้อมยาง Bridgestone นะคะ Bridgestone Turanza นะคะ ยางหนึ่ง 185นะคะ 55R16 นะคะ ดูยางก่อนนะคะ เส้นสีตุ่มยังอยู่ครบนะคะ ถือว่าชุดนี้ได้ใหม่นะคะ ถือว่าได้ใหม่ 100% นะคะ ข้างในนะคะ สวยงามนะคะ Honda Jazz นะคะ Honda Jazz ตัวนี้ City ใส่ได้ไหมก็ใส่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสเรื่อง เป็นรุ่นเป็นอะไรอย่างนี้ตัวนี้ใส่ได้นะคะ 18,500นะคะ มีชุดเดียวค่ะ ค่ะ แล้วก็ เข้ามาข้างในค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปาเจโร่นะคะ ที่ชมเมื่อข้างต้นได้นำเสนอไปแล้วก็จะยางมาคู่ตัว Bridgestone นะคะ ชุดละ30,000นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นดันลอปชุดละ28,000นะคะล้อเก่าลูกค้าก็สามารถเอามาถึงได้นะคะ สัปดาห์ยางก็อยู่ที่40ขึ้นหมดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ใครรอ19ก็รออีกสักนิดหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นอีซูซูนะคะอีซูซูสเทลนะคะสเทลตัวท็อปนะคะ เครื่องเป็นสี two-tone นะคะ หน้าปัดเงาสลับดำนะคะยางมาคู่ตัว Bridgestone นะคะ ยางเบอร์ 255 60 R18 นะคะ ซึ่ง ลูกค้านะคะ มั่นใจได้เลยว่ามาที่ร้านนะคะ จะได้ป้ายแดงร้อยค่อนข้างจะร้อยนะคะ ที่ร้านเราจะค่อนข้างจะเน้นว่าเป็นใหม่ป้ายแดง ร้อยนะคะ คือว่าเส้นสีตุ่มก็จะอยู่ชัดนะคะ รีโวนะคะรีโวจะมีที่ติดรถมานะคะ ก็จะมี3ยาง3ยี่ห้อด้วยกันนะคะ มี Bridgestone นะคะโยโกฮาม่าแล้วก็ ดันลอปนะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นยางมาคู่ตัว Bridgestone นะคะยางมาคู่ตัว Bridgestone ขอบ17นะคะ นะคะ คือค่อนข้างจะใหม่นะคะ ชุด Bridgestone กับโยโกราคาจะเท่ากันนะคะ ก็คือว่าชุดละ 22,000นะคะ มีส่วนลดอะไรก็มาหน้าร้านนะคะตอนนี้ แล้วเก่าก็เดินได้นะคะ ส่วนดันลอปก็จะราคาก็จะลดหลั่นลงไปตามราคายางนะคะ ดันลอปก็จะอยู่ที่ประมาณชุดละ 19,000นะคะ 19,000ไปดูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยาง265นะคะ ซึ่งเป็น เบอร์ยางที่ลูกค้าใช้เยอะที่สุดก็ว่าได้นะคะ เป็นเบอร์หนึ่งที่ขายยางป้ายแดงถือว่าขายดีมากๆนะคะ 265 65 R17 นะคะ HT 684นะคะ ตัวนี้กระบะ4ประตูนะคะ Vigo Prerunner นะคะ ตัวนี้4ประตูตัวสูงนะคะ ใส่ได้เลย ราคายาง4เส้นนะคะ Bridgestone พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยนะคะ 14,000 บาทถ้วนนะคะ Bridgestone นะคะ 265 65 R17 นะคะตัวนี้ ก็มีหลายชุดนะคะ ตัวนี้มีตอนช่วงนี้นะคะ ก็จะมีของเข้าทุกวันเลยนะคะ265 17นะคะ นี่ค่ะพาชมยางหน่อยค่ะว่าใหม่แค่ไหนนะคะ สัปดาห์ก็ 40 ขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าอันนี้คือยังไม่ได้ล้างนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีเวลานะคะ อยากจะล้างให้ลูกค้าทุกชุดเลยนะคะ จะได้มาแล้วก็จะได้ประทับใจนะคะ ได้ของใหม่จริงๆ สัปดาห์นะคะ 40 ขึ้นค่ะมาค่ะ ไปชมข้างนอกเลยค่ะ แถวนี้ต่อกันบ้างนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น TRD นะคะ Fortuner TRD ขอบ 20 นะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ต้องรอเจอเนื้อคู่จริงๆนะคะ เพราะว่าราคาชุดนี้นะคะอยู่ที่ 59,000 นะคะ เป็นยางมาพร้อมยางพวกตัวดันหลอกนะคะ ตัวนี้ 2 6 5 50 20 นะคะ สัปดาห์นะคะอยู่ที่ 51 50 นะคะ 50เอาดูไม่ผิดนะคะ สัปดาห์ 50 ปี 18 นะคะ ชุดนี้การันตีว่าได้ใหม่ป้ายแดง 100% นะคะ มาดูยางค่ะ อันนี้คือยางนะคะ คิดว่าได้ 100% เลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ 59,000 ราคาก็สมกับราคารถนะคะ ก็มาดูต่อไปก็จะเป็น Ford Everest นะคะขอบ 20 เมื่อวานเหลือ 2 ชุดนะคะ วันนี้มาเติมอีก 1 ชุดนะคะ ก็จะเป็นมีทั้งหมดตอนนี้มี3ชุดนะคะ 3 ชุด ชุดละ 32,000 ค่านะคะ มาพร้อมยางคู่ตัวกุดเจียนะคะ กุดเจีย 265 50 20 นะคะ ซึ่งยางเราก็แกะขายนะคะ ยางเบอร์นี้เราแกะขายนะคะ เฉพาะยางเราก็แกะขายแต่ว่ายกชุดนะคะ ชุดละ 32,000 ราคาก็มีส่วนลดก็มาขอหน้าร้านได้นะคะ หรือโทรมาสอบถามได้ เบอร์โทรเราก็จะทิ้งไว้ให้ในคลิปนะคะ เดี๋ยวมาดู นี่นะคะมี3ชุด3ชุดนะคะ สัปดาห์นะคะ สัปดาห์ก็จะอยู่ที่ 30 ขึ้นนะคะ ตัว Ford Everest นะคะ มาชมค่ะ ตั้งนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็น Ford Wildtrak ขอบ 18 นะคะ Ford Wildtrak ขอบ 18 ตอนนี้ Ford Wildtrak ขอบ 18 ตอนนี้เราขายอยู่ที่ชุดละ 22,000 นะคะ อันนี้ ที่ร้านเราก็มีน้ำนะคะ น้ำไว้บริการลูกค้าก็จะเป็นน้ำของเราเองนะคะ เสมือนว่า เป็นน้ำบัตรนะคะ เวลาลูกค้าขอน้ำบัตรเราก็จะให้น้ำไปนะคะ ต่อเจริญการยางนะคะ แล้วก็ มีน้ำดื่มบริการนะคะ ตรงนี้ ซื้อมาไว้บริการลูกค้าโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าอากาศช่วงนี้ ร้อนมากๆนะคะ เราแบบว่าไม่มีห้องแอร์ให้ลูกค้าได้นั่งนะคะ ก็เลยแบบว่า น้ำดื่มเย็นๆก็น่าจะ ช่วยบรรเทาคลายร้อนไปก่อนได้นะคะ เพราะว่าจะเปลี่ยนยางที่ร้านเราใช้เวลาไม่นานค่ะ ต่อเจริญการยาง ก็ อันนี้นะคะเป็นฟอร์ด Wildtrak ฟอร์ด Wildtrak เขาจะมีเป็นตัวขอบ 18 มีเป็นสองสีนะคะ เป็นแม็กสองสี ตัวนี้จะเป็นสี ปัดเงานะคะ หน้าปัดเงาสลับอลลอยนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะขยับเข้ามาอีกนะคะ สัปดาห์ก็ 40 ขึ้นนะคะ มี 30 40 ขึ้นนะคะ เราให้สิทธิ์ลูกค้าที่มาก่อนนะคะ ได้เลือกก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น แม็ก two-tone นะคะ หน้าปัดเงาสลับสีเทานะคะ สลับสีเทา ดูนะคะว่ายางใหม่มากนะคะ ตัวนี้เราแกะยางขายนะคะ Bridgestone นะคะ 265 50 265 60 R18 นะคะ Bridgestone Dueler HT 684 เบอร์นี้นะคะ ราคายางสี่เส้นอยู่ที่ 19,000 นะคะ ก็เบอร์นี้เอายางเก่ามา turn ได้ค่ะนะคะ ไวมากๆ ชุดนี้ 22,000 นะคะล้อเก่าก็ turn ได้ 22,000 ถ้าจำราคาไม่ผิดนะคะ แถวนี้ก็จะเป็น มิซูไททันตัวใหม่นะคะขอบ 18 ตัวนี้จะมาพร้อมยางคู่ตัว Bridgestone นะคะ ชุดละ 30,000 ขออภัยค่ะนะคะ ชุดละ 30,000 นะคะ ตัวนี้มาพร้อมยางคู่ตัว Bridgestone นะคะ ยางก็จะเป็น 265 นะคะ 265 60 R18 นะคะ HT 684 นะคะ ตัวนี้ ยางก็จะใหม่นะคะ เป็นใหม่ป้ายแดงนะคะ มีตอนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 5 ชุด 5 ชุดนะคะ ตัวนี้มีอยู่ 5 ชุดนะคะมิซูตัวนี้ กระบะนะคะ4ประตูนะคะ ตัวสูง6รูนะคะแม็ก6รู114นะคะ ตัวนี้ใส่ได้เลยนะคะ จะเป็นกระบะตัวสูง4ประตูหรือเป็นตัวแคปนะคะ ก็ใส่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าถึงเวลาเปลี่ยนยางพอดี ลองดูนะคะ เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกนะคะ ก็จะได้ทั้งยางใหม่แม็กใหม่นะคะ ก็สวยงามเขาก็จะออกแบบมาสวยงามนะคะ ตามยุคตามสมัยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูช่องตรงนี้กันเลยค่ะ วันนี้ถือโอกาสว่าจะพามาชมของในร้านนะคะ ก็แถวนี้ก็จะเป็น อีซูซุสเกลนะคะสเกลตัวนี้ก็จะเป็นธรรมดานะคะ ธรรมดาก็จะสีอลอยธรรมดานะคะ การแม็กก็จะเป็นเหมือนการแม็กตัวท็อปนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีอลอยธรรมดานะคะ ชุดนี้นะคะก็อยู่ที่ชุดละ 26,000 นะคะ มีส่วนลด 2,000 นะคะขอบเข้ามาอีกได้ไหมคะ เสียงไม่มีแล้วค่ะ นะคะ ชุดละ 26,000 มีส่วนลดประมาณ 2,000 นะคะ แดงไม่ร้อยนะคะ เส้นสีตรงหน้ายางยังอยู่ครบนะคะ มีของให้ลูกค้าเลือกเยอะนะคะ ตัวนี้อีซูซุนะคะอีซูซุค่อนข้างจะเป็น signature ของร้านนะคะ เพราะว่ามีของให้ลูกค้าเลือกเยอะ แล้วก็จะมี ตัวนี้เป็น Hi-Lander นะคะ Hi-Lander ขอบ 16 นะคะ ก็อยู่ที่ชุดละ 17,000 นะคะ เฉพาะยาง 2 4 5 7 10 16 ยาง Bridgestone นะคะ อยู่ที่ 14,000 พร้อมติดตั้งใส่ถั่วให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นยกชุดชุดละ 17,000 นะคะ ตัวนี้จะเป็นป้ายแดงนะคะ สัปดาห์ก็เหมือนกันค่ะตอนนี้อัปเดตที่ 40 ขึ้นนะคะ ลูกค้ามาก่อนได้เลือกก่อนค่ะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ของมันก็ยุบพร่องไปเยอะนะคะ วันนี้ก็ออกไปหลายชุดนะคะ เดี๋ยวก็ คนมาก็จะมาเติมมาเติมมาตั้งให้เต็มแถวนะคะ ลูกค้ามาถึงก็จะได้มาเลือกได้นะคะ แล้วก็มาถัดไปเลยค่ะ อันนี้ก็สเทลนะคะ สเทลสเทลนะคะ ราคาก็นะคะ26,000ลดค่าน้ำมัน2,000นะคะ อีซูซุเดี๋ยวแจ้งก่อนว่าใครอยากใส่ 18 นะคะอีซูซุที่เป็นรุ่น D-Max ขึ้นมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูงนะคะ สามารถใส่ 18 ตัวนี้ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้อง ไม่ได้แปลงนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าเป็น D-Max ตัวเดิมๆนะคะ ตัวเดิมๆไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูงนะคะ สามารถใส่ได้เลยตัวเตี้ยใส่ปุ๊บเนี่ยก็จะเต็มซุ้มดูสวยพอดีนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปโหลดนะคะ สเปคยางก็เดิมๆนะคะ 255 60 18 ตัวนี้เลยนะคะ ตัวเตี้ยใส่ก็จะมีคลิปก่อนหน้านะคะ ให้ได้ชมนะคะ คือว่าพอดีไม่ติดนะคะ เวลาเลี้ยวมันอะไรไม่ติดนะคะ New X ตัวนี้ก็ราคาชุด 28,000 นะคะ มีส่วนลดนะคะ ตัวนี้ New X ขอบ 18 ตัวธรรมดา ตัวนี้ได้นำเสนอไปแล้วนะคะ 15,000 ตัวนี้ มาถึง Isuzu ขอบ 15 นะคะ ชุดละ 15,000 นะคะ ตัวนี้รุ่นเก่าๆก็ใส่ได้นะคะ ตั้งแต่รุ่น อะไรนะมังกรทองนะคะ รุ่นต่ำลงไปนะคะ ต่ำลงไปจาก D-Max ลงไปแล้วนะคะ ตัวนี้ใส่ได้นะคะขอบ 15 นะคะ แม็กสวยนะคะ มาพร้อมยางคู่ตัว Bridgestone นะคะ Bridgestone ดุลวิทย์ R6 เดิมๆนะคะ สวยนะคะ แดงร้อยนะคะ ตอนนี้ก็มีของให้เลือกอยู่หลายชุดนะคะ หลายชุด CHR เราขายชุดละเท่าไหร่ 12,000 นะคะ 12,000 ตัวนี้ CHR เข้ามา1ชุดนะคะ ตอนนี้ CHR มีมา1ชุด เป็นแม็ก5รูนะคะ เป็นแม็ก5รู ตัวนี้ก็จะเป็นวีโก้ใส่ได้วีโก้ตัวเตี้ยใส่ได้นะคะ ตัวนี้ มาพร้อมยางคู่ตัวนั่นหรอ อันนี้ตั้งนี้ก็จะเป็นอีซูขอบ 15 เหมือนกันนะคะ อีซูขอบ 15 เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ล้างนะคะ ถ้าเกิดว่าล้างแล้วก็จะดูสวยงามแบบนี้นะคะ เส้นสี หน้ายางก็อยู่ชัดเจน แถวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น พวกนี้จะเป็นอีซูซุขอบ18ก็จะเป็นสเทลนะคะตั้งนี้จะเป็นสเทลหมดเลย นะคะแล้วก็ ข้างในก็จะเป็นอีซูซุ เป็นอีซูซุนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นอีซูซุสเทลนะคะสเทล อันนี้ก็จะเป็นไฮแลนเดอร์ขอบ16นะคะตั้งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพอขายตรงนั้นยุบไปแล้วก็เอาตรงนี้ไปล้างนะคะไปตั้งไว้ให้ลูกค้าเลือก แล้วก็265 17ก็จะมีนะคะตอนนี้มีของเข้ามาเรื่อยๆมีของเข้ามาเรื่อยๆยาง อันนี้จะเป็นยาง กระบะบรรทุกนะคะเป็นดันลอป215 70 R15 นะคะอยู่ที่ 7,000 บาทถ้วนพร้อมติดตั้งใส่ถั่วให้เรียบร้อยนะคะมาพร้อมกระทะนะคะแต่กระทะยกชุดเราขายที่ 9,000 นะคะ 9,000 ตัวนี้เฉพาะยางนะคะ4เส้นก็อยู่ที่ 7,000 นะคะเป็นใหม่ป้ายแดงเหมือนกันนะคะดันลอปประมาณ ไม่เกินพันกว่าก็บรรทุกได้สบายนะคะตัวนี้ ไปค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูยางรถเก๋ง มีตัวไหนบ้างนั้นนะคะ รถเก๋งก็จะมีสวิฟ ซูซูกิสวิฟซูซูกิสวิฟยางมาพร้อมยางตัว185 55 R16 ยาง Bridgestone ตัวนี้เราขาย4เส้น 10,000 บาทนะคะ 10,000 บาท รถเก๋งเนี่ยไม่ค่อยแบบว่าถ้าเทียบกับรถกระบะนะคะยางป้ายแดงรถเก๋งจะประหยัดไม่ค่อยได้เยอะเท่ากับรถกระบะนะคะ ก็แต่ก็ประหยัดกว่านะคะประหยัดกว่ายางใหม่อยู่นะคะแต่ว่าถ้าประหยัดเยอะๆก็คือเป็นกระบะไซส์ใหญ่ๆนี่จะ ประหยัดหลายพันนะคะ อันนี้เก๋งแม็กซิสนะคะเก๋งแม็กซิสเป็นป้ายแดงนะคะ เป็นป้ายแดง175 65 15นะคะก็จะมีอะไรเอ่ยที่ใส่ได้ Honda Jazz City ก็ได้นะคะ Honda Jazz City แล้วก็รุ่นเก่าๆถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้175 65 15อยู่ ลองดูนะคะแม็กซิสป้ายแดงตัวนี้ 4,000 นะคะ 4,000 ป้ายแดงนะคะอันนี้ก็ ราคาก็โอเคอยู่นะคะพร้อมกับกระทะถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้กระทะ อยู่ก็เราก็จะสลับกระทะของเราให้เลยนะคะจ่ายแค่ราคายาง 4,000 นะคะ ยางก็ 4,000 นะคะยางก็ 4,000 ในกรณีที่ลูกค้าใช้กระทะเราก็จะ แลกกระทะไว้นะคะก็จ่ายแค่ 4,000 โอ้พูดวกไปวนมานะคะโอเคค่ะมาดูตัวต่อไปว่ามีอะไรบ้าง อ๋อแล้วจะบอกว่ายางตัวนี้ มีราคาขยับขึ้นนะคะ ยาง Bridgestone นะคะ Duravit R6112 1570 R16 นะคะ ตอนนี้ ราคาอยู่ที่ 9,000 บาทพร้อมติดตั้งใส่ถุงให้เรียบร้อยนะคะ ราคาขยับขึ้นมาจากเบอร์ตอนปีใหม่เราขายที่ 8,000 นะคะ ตอนนี้ราคายางเบอร์นี้นะคะ ขอแจ้งพี่ๆให้ทราบนะคะ ว่าตอนนี้ราคา 9,000 บาทนะคะ 215 70 R16 นะคะ Duravit R611 ขึ้นราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะยางป้ายแดงนะคะ เราคือมันคือมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ เราไม่สามารถ ควบคุมราคาได้นะคะ เราก็จะมีราคาขึ้นลงตามรอบที่เราได้ของมานะคะ อันนี้คือเราเคยแจ้งลูกค้าไว้ตั้งแต่เราเปิดเพจ แฟนเพจมาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นป้ายแดงแม็กซิสที่เมื่อกี้ที่บอกไปนะคะ 17565 R15 นะคะ 4,000 บาท ยางสีเส้นสีเหลือง เดี๋ยวก่อนค่ะ เชฟยกชุด เชฟยกชุดก็อยู่ที่ เชฟยกชุดอยู่ที่12,000นะคะ ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้เชฟเหมือนกัน ก็เอามาแลกเอาเก่ามาแลกนะคะ ได้ไปยกชุดจ่ายแค่ราคายาง 9,000 บาทนะคะ ตัวนี้ในกรณีที่ลูกค้าใช้เชฟตรงรุ่นนะคะ ใช้เชฟตรงรุ่น 215 70 R16 สัปดาห์ยางที่40โอเคนะคะ ก็ เรียบร้อยนะคะ ก็วันนี้ก็ ขอบพระคุณนะคะ ลูกค้านะคะที่ติดตามทุกท่านนะคะ ถ้าเกิดว่า มีอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากมาชมรีวิวนะคะ เป็นภาพนิ่งพร้อมรายละเอียดราคานะคะ ก็เข้าไปที่ในแฟนเพจนะคะ ต.เจริญการยางล้อเดิมๆเพิ่มเติมคือป้ายแดงๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าในคลิปนะคะ ลูกค้าก็สามารถติดตามช่องทาง YouTube นะคะ ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ